สวัสดีครับ เสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเสียงที่ถูกบันทึกผ่านไมโครโฟนเล็กๆ ที่วางอยู่ตรงหน้าพี่หาวนะครับ ไมโครโฟนตัวนี้เป็นของ SHURE รุ่น MV5 นะ SHURE MV5 เนี่ยอยู่ใน ซีรีส์ MOTIV ที่ SHURE เพิ่งทำออกมานะครับ พี่หาวรีวิวไปแล้วตัวหนึ่งก็คือตัว MVL ที่เป็นคลิปไมค์ติดเสื้อ ยังมีอีกหลายตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะ นอกจากตัวนี้ก็จะมีอะไรอะ MV88 MV51 แล้วก็ MVI ซึ่งเป็น Sound Interface ก็จะทยอยรีวิวให้นะครับ ทีนี้ SHURE MV5 เป็นไมโครโฟนแบบไหน มันก็เป็นไมโครโฟนแบบที่มันทำงานอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นไมโครโฟนแบบตั้งโต๊ะนะครับ เป็นเดสก์ท็อปไมโครโฟนเหมาะสำหรับ เอาไว้พูดคุยบรรยาย หรือจะอัดเสียงดนตรีก็พอได้นะครับ ก็พอได้ แต่ถ้าจะเอาแบบว่าเป็น High End จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อันนั้นคือ MV5 1 นะครับ ก็เป็น MV51 นะครับ 51 อันนั้นจะแบบว่า เสียงค่อนข้าง High End หน่อย แต่อันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเสียงบรรยายอะไรทั่วๆไป ซึ่งโอเคเลยนะ ใช้งานได้ดี อัดเสียงเพลงก็ได้ดี เดี๋ยวพี่อาจจะทดลองให้ดูนะ ทีนี้ตัวมันเป็นไมโครโฟนแบบ USB คือไม่ต้องการอะไรมาต่อพ่วงแล้วนะครับ ตัวมันสามารถที่จะปลั๊กสายแล้วก็ไปต่อกับคอมพิวเตอร์ที่เป็น PC หรือ Windows ก็ได้ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ตัวนี้ยังพิเศษคือ มี การเชื่อมต่อกับตัว Lightning ได้ด้วยนะครับ คือเป็นพอร์ต Lightning เข้ากับตัวพวก iOS อย่างเช่น iPhone iPod iPad อะไรประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำได้ แล้วก็บันทึกผ่านแอปที่ชื่อว่า SHURE MOTIV นะ เป็นแอปฟรีนะครับ เราสามารถที่จะโหลดมาแล้วก็มาใช้งานเหมือนที่พี่หาวกำลังบันทึกอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ได้บันทึกเข้ากล้องโดยตรงนะ บันทึกเข้า iPhone แล้วก็เอาไฟล์เนี่ยไปซิงก์กันทีหลัง ซึ่งก็ง่ายดีเวลาออกไปข้างนอกก็สามารถใช้งานแบบนี้ได้ ตัวไมโครโฟนนี้นะครับ เป็นไมโครโฟนขนาดเล็กนะ ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับ ไม่ได้แบบโอ้โห อะไรอะ เหมือนพวกที่เป็น USB ไมค์สมัยก่อนนะ เวลาตั้งโต๊ะมันจะเป็นตัวใหญ่ๆนะ แต่อันนี้เป็นตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับ ขนาดเท่ากับเล็กกว่าลูกเทนนิสอีกมั้งนะ เป็น ทรงกลมๆ หน้าตาออกแนวเรโทรนะครับ เนี่ยหน้าตาออกแนวเรโทรตัวมันมี2สีเท่าที่พี่หาวเห็นตอนนี้นะครับ แต่ว่าอันอื่นพี่หาวไม่แน่ใจว่ามันมีสีอื่นมาหรือเปล่า แต่ว่าที่พี่หาวมีก็จะมีเป็นสี แดงเข้มๆแบบนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นสีดำ ส่วนสีอื่นๆคงจะต้องไปดูตามร้านอีกทีนะครับ ว่าใครอยากได้สีอะไร ตัวมันนะครับมาดูนิดนึงเสียงอาจจะวูบวาบนิดนึงนะครับ อันนี้พี่หาวเอามาให้ดูแบบใกล้ๆนะ ตัวมันเนี่ยนะครับจะมี L เป็นไฟแล้วกัน เป็นไฟอยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ 3.1 2 3 ตรงนี้ แล้วก็มีสัญลักษณ์ SHURE ตรงนี้ ที่มันต้องมี ไฟแสดงสถานะด้านหลังเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่า มันมี DSP หรือ Digital Signal Processing คือคล้ายๆคิดง่ายๆเป็น preset อะนะครับ เป็น preset สามารถเลือกโหมดได้ว่าเราจะ อัดในโหมดอะไร อย่างเช่นเราอัดในโหมดบรรยายเสียงบรรยายอย่างที่พี่หาวกำลังทำอยู่ มันก็จะมี Digital Signal Processing เนี่ยสำหรับเสียงบรรยายโดยเฉพาะมีการ compress มีการทำ EQ อะไรสำหรับให้เราพูดแล้วออกมาชัดเจน หรือจะแบบเป็น flat ก็ได้นะครับ ก็คือไม่ปรับแต่งอะไรเลย เอาไปใช้งานเองนะครับ เอาไป edit เอง อีกอันหนึงก็จะเป็น instrument ก็คือพวกอัดเสียงดนตรีอะไรเงี้ย ก็จะมีการ ทำงานแบบ Digital Signal Processing แบบที่เหมาะกับเสียงดนตรีนะครับนะเลือกได้โดยการกดข้างหลังเนี้ย1 2 3เนี่ยตึกตึกตึกนะครับ มีปุ่มโหมดอยู่นะครับ ด้านล่างเป็นปุ่ม mute สำหรับบางทีกำลังพูดอยู่อะไรเงี้ยอยากจะหยุดเสียงก็กดนิ้วนี่ได้นะครับ mute ปุ๊บเนี่ยมี 2 ปุ่มข้างหน้านะครับ ตัวมันไม่มีอะไรมาก อีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือตัวนี้นะครับ มีช่องเสียบหูฟังด้วย เราสามารถฟังแบบมอนิเตอร์ได้ก็คืออัดแล้วก็ฟังผ่านทางหูฟังได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปต่อผ่านทางคอมให้มันวุ่นวายอะไรนะครับ ตรงนี้ง่ายนะครับ อันนี้เป็นสไลด์ปรับความดังของหูฟังได้ หมุนเป็นวงล้อตึ๊ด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 นะ อันนี้อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ เพราะว่าพี่หาว อัดไปด้วยแล้วก็อธิบายถือไปด้วยนะ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นที่ต่อสาย USB ซึ่งสาย USB จะให้มา 2 แบบนะครับ เป็นแบบที่ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์กับอีกแบบหนึ่งคือเป็นพอร์ต Lightning ต่อเข้ากับพวก iOS ต่างๆนะ ตัวไมโครโฟนก็มีประมาณนี้ไม่มีอะไรเลยนะ แค่นี้ใช้งานได้แล้วนะครับ จะวางบนแท่นก็ได้หรือ เอาออกจากแท่นก็ได้อย่างที่พี่หามบอกนะครับ ไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ความถี่ที่มันตอบสนองเนี่ยประมาณ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์นะครับตัวกราฟเนี่ยจะแบบ plain ๆไม่ค่อยหวือหวาอะไรนะครับ ก็คือรับเสียง ง่ายๆ ไม่ต้องแบบโอ้ยตอบสนองตรงนั้นตรงนี้ อันเนี้ยแบบ plain ๆเลย ซึ่งเวลาเอามาใช้งานในการบรรยายตั้งโต๊ะหรืออะไรเงี้ย อย่างเช่นตอนนี้ Facebook Live กำลังมากำลังฮิตนะครับ เราสามารถที่จะต่อกับ iPhone แล้วเราก็ไลฟ์แล้วเราก็ใช้ไมโครโฟนตัวนี้ในการ พูดในการคุยหรืออัดเสียง cover ก็ได้นะ ตัวนี้ก็ง่าย การ บันทึกของมันเนี่ยนะครับสามารถทำได้ถึง 24 บิต 48 กิโลเฮิรตซ์ซึ่งก็เป็นความถี่ที่ค่อนข้างสูงนะครับ ให้รายละเอียดค่อนข้างมาก ตัวมันเอาไปปรับ แต่งใน ซอฟต์แวร์ก็มีความยืดหยุ่นพอสมควรนะครับ ตัวมันพี่หาวถือว่าโอเคมากเลยนะจากที่ได้ใช้ USB Microphone มาเยอะแยะมากมาย ไอเนี่ยง่ายมากนะครับ หน้าตาดีเล็กๆ วางบนโต๊ะ แล้วก็คุยพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อย หรือว่าจะแบบพวก cast เกมนะเล่นเกมไปด้วยคุยไปด้วยก็โอเคนะครับ แต่อันนี้นิดนึงนะครับ ด้วยความที่มันตั้งบนโต๊ะมันตั้งบนโต๊ะ มันอาจจะมีแบบเหมือนกับเวลาที่เรากดคีย์บอร์ดเนี่ยเห็นไหมครับ มีคล้ายๆกับพวกเสียงรบกวนนะอยู่บนนี้ อันนี้ต้องระวังนิดนึงอาจจะต้องไปหาอะไร พวกแขนไมค์อะไรเงี้ยมาเกาะมันอีกทีหนึ่งถ้าไม่อยากให้มีเสียงแบบ รบกวนแบบอย่างที่พี่หาวกำลังทำให้ดูตรงนี้นะครับนี่มัน ก็เป็นข้อจำกัดของมันอย่างหนึ่ง ไมโครโฟนตัวนี้ไม่ยุ่งยากอะไรง่ายๆอย่างที่เห็น แล้วก็ มีแอปที่คอยช่วยเหลือด้วยก็คือตัวนี้ดูนะครับ อันนี้เป็นแอป SHURE MOTIV นะซึ่งใช้งานง่ายมากเลยนะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ สามารถบันทึกลงผ่านทาง iOS ได้ ตัวแอป MOTIV เนี่ยก็จะมี ปรับความดังได้นะครับ เลือก DSP เป็น Flash เป็น Flash นะครับ เป็น เสียงบรรยาย เสียง Instrument คือแทนที่จะมาเลือก บนตัว Microphone เนี่ย เราสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มี EQ ด้วยนะครับ ตัวแอปนี้มันจะรู้เองว่ามันต่อกับอะไรอยู่ ถ้ามันต่อกับรุ่นอื่นมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับตัวแอปนี้มันดีมากเลยพี่หาวชอบ บันทึกก็บันทึกลงตรงนี้ พอเสร็จแล้วปุ๊บก็ไปย้ายจากตัว ไฟล์ตรงนี้เข้าไปที่คอมไป sync กับ ภาพอะไรว่าไปอีกทีหนึ่งนะ สามารถอัดได้หยุดได้อะไรได้ ตามสะดวกเลยนะ ไมโครโฟนตัวนี้พี่หาวคิดว่ามันน่าจะได้รับความนิยมนะครับ โดยเฉพาะช่วงหลังที่หลายๆคนก็หันมาทำอะไรด้วยตัวเองผ่านทาง Facebook ผ่านทาง YouTube ผ่านทางอะไรพวกนี้นะครับ ไมโครโฟนแบบนี้มันง่ายเบ็ดเสร็จ แล้วถ้าได้คุณภาพโอเคมันก็โอเคนะครับ แต่อันนี้ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าเรื่องของคุณภาพเนี่ยมันยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น MV51 อันนั้นจะอยู่ในระดับ High End นิดนึงนะครับ อันนั้นเนี่ยเสียงมันจะค่อนข้างแน่นเลยนะครับโอ้โหแบบ เสียงแบบว่าเรียกว่า studio record นะครับ น้องๆเลยนะ แต่อันนี้เนี่ยจะเหมาะกับพวกเสียงบรรยายเสียงอะไร ถ้าจะเอาแบบ หรูๆอาจจะต้องไปอีกเลเวลหนึ่งนะ ในส่วนของราคามันนะครับ ราคามันเนี่ยจะอยู่ประมาณ 5,000 นิดๆนะซึ่งก็เป็นราคาที่โอเคนะ น่ารักดีเหมาะสมกับตัวมันแหละนะ เพราะว่าถือว่ามันใช้งานค่อนข้างที่จะครอบคลุม ซื้อมาก็คิดว่าคุ้มค่านะครับ ในการทำงานในการบรรยายในการอัดเสียงเพลงเล่นง่ายๆ อะไรพวกเนี้ยสบายๆอ๋อนิดนึง ตัวมันเป็นคอนเดนเซอร์ที่เป็น cardioid นะครับ มีความไวค่อนข้างสูงนะ เวลาใช้งานเนี่ยอาจจะใช้งานในห้องเงียบๆเนี่ยค่อนข้างโอเค แต่ถ้าแบบมีเสียงรถผ่านอะไรเงี้ยมันเก็บหมดนะพวกนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะรับด้านหน้า ด้านหลังเนี่ยมันไม่ค่อย response เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่อัดกับพวกคอมพิวเตอร์เนี่ยจะดีมาก เนื่องจากว่าเสียงพวก พัดลมอะไรเงี้ยมันจะถูกตัดออกไป คือมันไม่ไปยุ่งอะไรพวกนั้นนะครับ ก็จะรับเฉพาะด้านหน้าเป็นหลัก ก็ดีนะ เดี๋ยวนี้มันมีอุปกรณ์อะไรให้เราเล่นแบบอย่างเงี้ยนะพี่หาว happy มากเลย อันนี้พี่หาวก็จะเอาไว้ไลฟ์นะครับ เหมาะสำหรับไลฟ์เวลานั่งคุยทำพวก hangout อะไรอย่างเงี้ยนะที่พี่หาวทำบ่อยๆ เพราะมันปลั๊กแล้วมันเข้ากับซอฟต์แวร์ได้ค่อนข้างดีเลย ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรเวลาพูดเสียงก็ไม่ อับทึบอะไรนะครับ โปร่งๆ สบายๆ คุย ผ่านออกไปเลย ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรมากมายอีก ถ้าใคร กำลังหา Microphone แบบพวกคล้ายๆกับแอปพลิเคชันอย่างที่พี่หาวนะครับพูดเนี่ยพวกบรรยายพวกคุยพวกเล่นอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย เป็นตัวหนึ่งที่พี่หาวคิดว่าน่าจะ ลองพิจารณาดูสำหรับคลิปนี้พี่หาวก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำพวก MV51 MVI แล้วก็ตัว MV88 ในชุด MOTIV ในคลิปต่อๆไป